อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
กราบพระรัตนตรัยนะคะ อรหังสัมมา สัมพุทโธภควา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโน ภ
ปฏิปันโน
ควโต
สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นมัสการพระพุทธเจ้านะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ค่ะ
อาราธนาศีล
มายังพันเต
มายังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
รักขณาถายะ
รักขณาถายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
มยังพันเต
มยังพันเต
ติสรเน
ติสรเน
นะสห
นะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
มยังพันเต
มยังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
รักขณาถายะ
รักขณาถายะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสะรติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยภาคิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติ พาหุงสหัสสมปินีมิตสาวุทันตะคิริเมขรังอุทิตโครสเสนมาระทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกมปิโยชิตสาภราติโคลัมปนาลวกมาคมทะทยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินาราคิริงคชวรังอติมาตภูตังกาวากิจะกัมมสันนิวสุธารุนันตะเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมะคารานิอุคิตาคากมติหะตาสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตะอิทีปิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมะคารานิกัตตวานกัตถมุทรังอิวคาปินิยาจินจายทุทวจนะชานกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตะปัญญาปฏิปัจจลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคารานินันโทปนันทพุจคังวิพุทธมหิทิงปุตเตนะเถระพุจเคนะธรรมะพยันโตอิทูปเทสวิธินะชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิทุคาหติทิพุจเคนะสุทัตถหัตถะพระมังวิสุทธิชุติมีทิปกาวิธานะ ญาณาคเทนวิธินะชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมะอรหัตถกาถายโยวัตโนทินาทิเนสรเตมตันทิงหิตวานะเนกวิวิธาจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินะปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมะ เอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคละชยันโตโพธิยามูเลสักยานานันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเก สีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนะขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมุโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินะกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินะปทาขินังมโนกรรมังปณีทีเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานาลพันตเทปทาขิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต
เชิญตามมา
ขอเชิญท่านกลับนั่งประจำที่เหมือนเดิมค่ะ
ท่านนะที่ได้มา ร่วมถวายอาหารนะ ก็ถือว่าช่วย เติมเพิ่มกำลังนะให้อาตมาเพราะอาหารที่ถวายนี่ก็ ไม่ได้ไปไหนก็กลายเป็นเลือดเป็นเนื้อนะของอาตมา ซึ่งช่วยทำให้ ทำกิจการงาน ทั้งที่เป็นประโยชน์ตน ก็คือการ ทำ ฝึก ศึกษาความเข้าใจ ภาวนาทำสมาธิ แล้วก็เพื่อประโยชน์ท่านนะประโยชน์ท่านในที่ก็คือการเผยแผ่คำสอนธรรมนะ ก็ เดี๋ยวอาตมาก็จะให้พรเป็นภาษาบาลีนะ ญาติโยม ก็ น้อมใจแผ่บุญกุศลนั้นเนี่ยอุทิศบุญกุศลที่ได้ทำเนี่ย นะให้แก่ ผู้ที่ เคารพนับถือ ให้เขาได้ร่วมอนุโมทนาด้วย แล้วก็ ให้ตนเองเนี่ยได้มีความสุขความเจริญ นะเพราะว่าที่จะให้พรนี่ก็คือการที่ ให้ทุกท่านเนี่ยได้มีอายุวรรณะสุขภละ นะ ก็เรียกว่าพร10ประการหรือจตุรพิธพรชัย เพื่อว่าเราจะได้ใช้ อายุวรรณะสุขภละเนี่ยในการทำความดี ประพฤติธรรมให้เจริญงอกงาม ทั้งเพื่อ ความสุขของตนเองและเพื่อความสุขของ ครอบครัว ส่วนรวม สังคมประเทศชาติ แล้วก็อาจจะขยายไปถึงต่อโลก เท่าที่เราจะมีกำลัง ระหว่างที่ อาตมา สวดเนี่ย ใครที่มีน้ำก็กรวดน้ำ ใครที่ไม่มีน้ำก็นึกในใจก็เรียกกรวดแห้ง ประโยชน์หรืออานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นนั้นมีเหมือนกันนะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโก วันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคาพยาเวราโสกาสัตตุจุปัตถวะอเนกาอันตราปีวินาสันตุตเตชะสา ชยสิทธิทานังลาภังโสติตาพยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวา สัตวสาจะอายุตาชีวสิทธิภวตุเตภวตุสัพพมังครัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวตุเตภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวตุเตภวตุสัพพมังครัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ถ้าท่านยังไม่รีบกลับก็บ่ายโมงก็รอฟังธรรมนะ เพราะว่าการบำเพ็ญทานนี่ก็ดีแล้วนะแต่ว่าที่ดีกว่านั้นคือการฟังธรรมนะพระเจ้าตรัสว่าการฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลสูงสุดนะ และถ้าเราฟังและพิจารณาด้วยเกิดปัญญาเกิดความเห็นตรงเรียกว่าทิฏฐิชุกรรม ก็จะเกิดบุญกับตัวเองยิ่งขึ้นนะเรียกว่าบุญสูงสุดที่เกิด ที่เราจะทำได้คือการทำความเห็นของเราให้ตรงตามความเป็นจริง ซึ่งเกิดขึ้นได้จากการที่เราฟังธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมนะ ก็ถ้าไม่รีบกลับก็ ให้รออยู่จนบ่ายโมงแล้วเราจะสนทนาธรรมกัน โอ้โห
ผู้ช่วย
นี่พักที่ไหนเนี่ยตรงไหน
ผู้ช่วย พักอยู่ใกล้ๆนี่เลยค่ะ 5 นาทีค่ะ
แล้ว เฮกเหรอ
จ้า
ดีดี
ยังนอนอยู่เพราะเมื่อคืน เที่ยวดึก นายสมชายทำงานเสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะ มีแต่สวย โอ้ โอ้ขอบคุณค่ะ
www.ปณิธานดี.com 2. ทำตามปณิธานที่ตั้งไว้ให้ได้ โดยสามารถเล่าประสบการณ์ตามช่องทางต่างๆ รวมถึง www.facebook.com/ปณิธานดี 3. ดูความเปลี่ยนแปลงที่เกิ ขึ้นเมื่อครบกำหนดเวลา 4. รายงานผลและสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของโครงการได้ที่ www.panithandee.com www.facebook.com/panithandee และ Instagram @panithandee
เผื่อท่านมีคำถามอะไรก็เชิญได้เลยนะครับ มีนะครับ ของมอบเดี๋ยวผมขอรับทีหลังได้ไหมครับแต่ขอรับอย่างนี้ก่อนด้วยความขอบคุณยิ่งนะครับขอบคุณยิ่งครับ
คนไทยที่นี่เนี่ย
ครับไทยที่นี่ครับรับเลยก็ได้ครับ
ในนามของคนไทยที่นี่เนี่ย
ท่านอาจจะเห็นว่าผมประหม่าผิดปกตินะครับเพราะว่าผมคิดว่าใบหน้าของผมมันไม่ค่อยเข้าครับ ด้วยความสัตย์จริงนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับในความปรารถนาดีนะครับ
นะคะขอถามข้อนึง
ครับ
พอดี บางทีอยู่ไกลมาขอวีซ่าอยากได้วันเดียวเลย ได้ไหมคะ
คืออันนี้คงเป็นไปตามระเบียบปฏิบัติเรื่องวีซ่าประการที่หนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะครับบังเอิญวันนี้เนี่ยคุณพรสิทธิ์พิบูลนครินทร์ที่เป็นหัวหน้าฝ่ายกงสุลของเราเข้ากรุงเทพไปเพื่อรับการอบรมเจ้าหน้าที่กงสุล
บางทีอยู่ไกลมากแล้วก็ต้องเดินทางมารับ
ครับผมคิดว่า ผมจะหาคำตอบเดี๋ยวช่วยจดชื่อให้ผมนะครับ สิ่งหนึ่งสมัยที่ผมทำที่เคนยาเนี่ย นะครับวันหนึ่งได้แต่ว่าหนึ่งต้องแจ้งล่วงหน้านิดหนึ่งนะครับสองเอกสารทุกอย่างต้องครบแล้วก็ถ้ามีเหตุผลว่ามีความจำเป็นเนี่ยเราจะพยายามทำทุกวิถีทางให้มันได้ภายในวันหนึ่งนะครับ
แต่ทันทีที่ใจเราเนี่ยนะ หวนไปนึกถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีต คนที่เขาโกงเงินเรา หรือว่าเพื่อนที่ตำหนิติเตียนเรา หรือความผิดพลาดที่เราเคยทำ นะกับผู้มีพระคุณ ซึ่งตอนนี้ท่านก็จากไปแล้วเนี่ย ทันทีที่ใจเรานึกไปถึงเหตุการณ์ในอดีตเหล่านั้นเนี่ย เราจะรู้สึกทุกข์เลย ทั้งที่ ตรงนี้ก็สบายนะ พรมก็นิ่มนะอากาศก็ไม่ได้หนาวหรือร้อนเกินไป บางคนไปตรวจสุขภาพหมอนัดให้อีก3วันมาฟังผล ปรากฏว่า3วันนั้นเนี่ยที่รอเนี่ยนะ เหมือนกับเธอตกนรกเลยเพราะว่า ปรุงแต่งนะว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นมะเร็งหรือเปล่านะ หรือจะเป็นเอดส์ไหม นะ หลายคนเนี่ยพอพูดว่าผลตรวจเนี่ย เป็นลบคือว่าปกตินะ โล่งอกเลย แล้วก็อดโมโหตัวเองไม่ได้ว่าเนี่ยเราปล่อยให้3 วันที่ผ่านมากลายเป็นนรกเนี่ย เป็นเพราะเราไปตีตนก่อนไข้ นะเวลาคุณทำงานเนี่ย ถ้าใจคุณอยู่กับงานนะ คุณจะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่เครียดเพราะคุณไปคิดถึงอนาคต ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จ หรือกำลังไปคิดถึงว่าโอ้มีงานอีกต้องมากมายที่ยังค้างที่รอคุณอยู่ อีกต้อง10 งานอีกต้อง15อีก15 อย่างนะ พอคุณแค่คิดแค่นี้คุณก็ท้อแล้ว แล้วก็ทำให้พาไม่อยากจะไอ้ทำงานที่กำลังทำอยู่ นะ เจ้าของนี่เป็นอาซิม อาซิมเนี่ย คนแก่สมัยก่อนนะสัก50 ปีที่แล้วเนี่ยจะสวมเกียร์นะเกียร์ไม้ หลายคนเนี่ยจะเคยทันนะอาตมาให้ทันสวมเกียร์ไม้ตอนเด็กๆคือเวลาเดินเนี่ยมันจะเสียงดัง นะยิ่งเดินขึ้นบันไดนี่นะบันไดไม้นี่นะมันก็ดัง เข้ามาในห้องที่หลวงปู่บุดดาเนี่ยจำวัดอยู่ ลูกศิษย์ก็หงุดหงิดไม่พอใจ พูดขึ้นมาว่า แหมเดินไม่เกรงใจกันเลยนะ เดินเสียงดังจังเลย หลวงปู่ท่านได้ยินนะ ท่านก็เลยเปรยเบาๆว่า ขอเดินของเขาอยู่ดีๆเราเอาหูไปลองเกี้ยเขาเอง คือเสียงเนี่ยไม่ทำให้เราทุกข์นะ เราจะทุกข์ก็ต่อเมื่อเราหูไปลองเกี้ยเขา เข้าใจไหมฮะ แกก็ดีใจโอ้วันนี้โชคดี นะแกก็ คุยอวดใครฉันโชคดีนะวันนี้ถูกหวย ไปเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งนะแทงตัวเดียวกันแต่แทง50แกได้ 2,000 พอลูกเพื่อนคนนี้ 2,000 นะที่แกยิ้มนะแกหุบเลย เคยเป็นแบบนี้ไหม ทำไมถึงหุบนะ รู้สึกว่าโหเราได้น้อยไปแล้ว เราน่าจะฉันน่าแทงมากกว่านี้นะ ฉันน่าแทงสัก100นะ ความรู้สึกเสียดายความรู้สึกว่า ความรู้สึก มันเปลี่ยนไปเลยนะจากดีใจเป็นเสียใจ แล้วอาตมาคิดว่าได้แบบนี้เนี่ย กำไร เพราะว่า ไอ้ของที่เสียไปเนี่ยหาใหม่ได้คุณมีเงินคุณหาใหม่ได้ แต่ว่าปัญญาแบบนี้เนี่ยคุณมีเงินเท่าไหร่คุณก็ซื้อไม่ได้ และถ้าคุณมีปัญญาแบบนี้นะว่าไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลยนะทุกอย่างอยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราวนะ เมื่อคุณเสียอีกคุณก็จะไม่ทุกข์ละเพราะคุณไม่มีความยึดมั่นถือมั่นตั้งแต่แรกว่า มันเป็นของฉันมันเป็นของ เรา นะ เห็นความแตกต่างระหว่างคนหนึ่งได้กำไร10 ล้านบาทเนี่ยแต่ว่าป่วยโรงพยาบาล เพราะทุกข์ใจอีกคนหนึ่ง เป็นมะเร็งนะแต่ว่ายิ้มได้ นะ เพราะฉะนั้นไม่เพียงแต่ว่าอยู่ทุกที่ก็มีสุขนะ แต่เกิดอะไรใจไม่ทุกข์ก็ได้นะ เกิดอะไรใจไม่ทุกข์ก็ได้นะ ถ้าคุณรู้จักวางใจ อยู่กับปัจจุบันเห็นคุณค่าสิ่งที่มีอยู่รวมทั้งการมองแง่บวก และรู้จักปล่อยรู้จักวาง